ครับสวัสดีครับพ้อกันมื้อนี้ต้นลงเป็นอีกคือเก่าครับ แต่มื้อนี้สิบ่เอาหน่วยสุกครับ สิพาพี่น้องมาเก็บบักเบนดิบครับ เสียวไปตำครับตำเมียงเบนครับ กินส้มครับมื้อนี้แดดร้อนๆพาพี่น้องมากินส้มครับ ต้นนั่นแหละครับ ต้นเฮียพ้นพามาเก็บมื้อนั้น แต่มื้อนี้สิเน้นแต่หน่วยดิบจักหน่อยครับ หน่วยดิบบักเบนสิเป็นส้มๆฝาดๆจักหน่อยครับ เหมาะกับการไปตำเมียงครับ สิไปตำใส่หมากเป้งครับ มื้อนั้นเห็นเนี่ยต้นหมากเป้งอยู่สิพากลับไปเบิ่งหมากเป้งอีก เอาหมากเป้งมาตำใส่หมากเบนครับใครเคยกินบ่ครับ เมนูนี้ ลองเบิ่งครับ สิพาพี่น้องไปกินเมนู แปลกๆส้มๆครับยามร้อน วัตถุดิบเฮาก็ได้แล้วครับ บ่ว่าสิเป็นหมากเป้งครับ แล้วก็ หมากเบนครับ แล้วก็ อิหยังอันนี้หมากเป้งสุกบ่เอา บักม่วงครับ ขอเพิ่นมามื้อเช้า แล้วก็บัก หมากอิหยังเกาะ หมากอิหยังนะบักเขือคืนครับ บักเขือคืน อันนี้หมากเลมอนครับ เอามาประดับครับซอยใส่ก็ได้ครับ ว่าอยู่ลืมหยัง
ลืมหยัง
ลืมใส่หมวก <laughs> มาเบิ่งใกล้ๆครับ มาส่องในครกใกล้ๆ หูดหมากเป้งลงก่อนครับ ตาแซ่บครับ กินดิบก็สิเป็นฝาดๆจักหน่อยครับหมากอันนี้ <laughs> ฟังเสียงครกเลยครับ แหลกแล้วครับจักหน่อยหนึง อันนี้หั่นเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปเลย ตำใส่กันอีกหน่อยนึงครับ ซองมึงไก่ไหลระวังน้ำลายไหลใส่ครกนะครับ ใส่น้ำตาลใส่ชูรสเข้าไปครับ กับเกลือหน่อยนึงครับ บักม่วงเข้าไปยักหน่อยครับ เป็นยังไงล่ะ แซ่บเด้ครับ เพิ่มความน่ากินครับ ว้าว เรียบร้อยครับ เมนู ตำเมียงบักเบนบักเป้งครับ มากินน้ำกันครับ มากินน้ำกันเด้อ เมนูเรียบร้อยครับ ได้แกงผักหวานพร้อมครับ แกงผักหวานใส่บางไม้ไผ่อู้ เมนูที่สองครับ แกงผักหวานใส่จักจั่นครับ อันนี้เมนูกินสม อันนี้ห่อมาตะบ้านครับ แต่ว่าห่อเขามาหรอกครับ มากับน้องๆสองคนครับ
สวัสดีครับ
พามาเที่ยวป่าเทื่อแรกครับความรู้สึกเป็นยังไง
เมื่อยครับผม
เมื่อยครับบ่ไหวครับแต่ก็ไหวคือเก่าล่ะ
แต่ส่วนมาอีกถ้าส่วนมาอีกสิว่างเลย
คิดก่อนครับ
<laughs> คือก่อนได้บ่
<laughs> คิดก่อนครับ มาก่อนแล้วครับ
มา เบิ่งเมนูครับแต่บ่ได้เข้าครับ มากินข้าวปลานำกันครับ ขออยากกินข้าวก่อนครับ
หลายโพด
หมากอันนี้ก็แซ่บครับ เป็นไงเจ้าจันเดี๋ยวเห็นตัวมันอยู่บ่
คือกันกับโป๊กใหม่ครับ
สีเดียวกันครับ เป็นขึ้นในความฝืดอยู่บ่
นั่นเด้
โอ้บ่คือเลย
มาเก็บผักหวาน
อืม
นึกว่ามันสิหาง่ายว่าจะ
เกินคาด
พูดมันดีดี
เมื่อยเกินคาด
แซ่บเลยครับอันนี้ ละย่ำเก็บเห็ดกันมาจังซี่อะ ย่างไก่กว่านี้ พอดีเนี่ยนะกายพลมาจากแง่ไข่มดแดงครับ
มาพอตำเป่งพอดี
ถามหาเขาเรากินไปแล้ว
เลยมากินตำเป่งน้ำ
ไปเบิ่งข่อยซีมเบิ่งนำกันนะ
บวงแซ่บดู แซ่บขนาด
มันสมใส่หลายอย่าง เป็นจั่งใด
แซ่บอยู่
<laughs> ทั้งแซ่บทั้งสุกแซ่บอยู่คือหัว กินส้ม
แต่อย่างสมๆเนาะใส่กันก็ได้
ใส่บกม่วงสองหน่วยบ่
แซ่บไปกระซีให้เฝ้าผมว่าแซ่บมันก็แซ่บตัวหัวคนกันแซ่บ
<laughs> มา แต่ยังในไข่มดแดงหลายบ่
ได้ไข่มดแดง
ได้อยู่แล้ว
นะเบิ่งในของนะ
เอา ก็ไข่มดแดงให้เบิ่งก่อนเด้อบัดนี้ มาแต่หาไข่มดแดง
ใส่ในของนะ ซองแต่ของก็พอละ
บ่เห็นบ่เห็น
ต้องฟังบ่
บ่เห็น
อยากโซ่เลยเดี๋ยวนี้
โคนธรรมดาบ่โอ้ของงาของงาของงาของมันเฮียเด้
เจะคล้าของในร้ายก็อยากสู้นะ
โคน
ได้หลายบ่
หลายแล้วเนาะ
เนี่ย
ตัวถาดอยู่
ขอไปแกงให้เด้อแล้ว <laughs> อย่าไปขายเบิดเด้อ ครับ แต่บ่ได้ไปถ่ายคลิปนะเพิ่นครับ ไปถ่ายคลิปเอาออกเป็น
ไปหาสองเท่าเด้นี่
บ่ได้ไปอำเล่า ไป มื้อหน้าจังไปเนาะ
ขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆเด้ออยู่ดีมีแรงกูผู้ผู้คน ดีจ้า
ครับกินข้าวแล้วแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ไป เก็บบักเป็นเก็บบักเป้งน้ำกันเนาะยายพ้นกับยายนาก็สิเมื่อครับ นี่ก็
ตะเว้นกะ
สิเมื่อคือกัน
ค่อยค่ำแล้ว
<laughs>
เมียบ้านนำกันเด้อบาดนี้
เสียพี่น้องเบิ้งอันนี้ซะก่อนครับเสียเบิ้งวิวธรรมชาติงามๆครับจะงามหรือบ่งามในสายตาพี่น้องครับอันนี้ก็ฝากไว้น้ำครับแต่ว่าในสายตาผมว่างามอีหลีครับอยากถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ้งเนาะ เล็กๆน้อยๆครับไป จังพอกันไว้มื้อหน้าครับสวัสดีครับ